สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับ 3 คู่ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่น่าเชียร์ที่สุดนะครับจะเป็นทีมไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ @UFA981 เอาละครับทีมแรกวันนี้ที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างปอร์โต้ไปได้เลยนะครับวันนี้ปอร์โต้ก็จะมีโปรแกรมเล่นในบ้านนะครับที่เอสตาดิโอดราเกานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเบนฟิก้านะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการตัดแต้มกันโดยตรงเลยนะครับสถานการณ์ในขณะนี้ก็ถือว่าทั้ง 2 ทีมก็ต้องการ 3 แต้มนะครับในการคั่วลุ้นแชมป์กันอยู่นะครับทีมอย่างปอร์โต้ครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับโดยเฉพาะการเล่นในบ้านนะครับ13 เกมในบ้านในการเล่นเกมลีกปรากฏว่าพวกเขาชนะติดต่อมา 13 เกมเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ผลงานโดยรวมนะครับในการเล่นเกมลีกก็ชนะคู่แข่งมา 10 นัดติดต่อกันนะครับก็เรียกได้ว่าฟอร์มตัวนี้กำลังสุดยอดเลยนะครับคู่นี้นะครับเพิ่งจะเจอกันมานะครับในฟุตบอลถ้วยนะครับปรากฏว่าปอร์โต้ครับก็เปิดบ้านเอาชนะเบนฟิก้าไป 3-0 นะครับ Head to Head ช่วงหลังคู่นี้เจอกันมา 7 เกมหลังสุดนะครับปรากฏว่าปอร์โต้ไม่แพ้กับเบนฟิก้าเลยนะครับดังนั้นผมจึงมองว่าเกมนี้ครับปอร์โต้เล่นในบ้านพวกเขามีทีเด็ดแน่นอนนะครับเชื่อว่าน่าจะเบียดเอาชนะทีมอย่างเบนฟิก้าไปได้ครับเลือกเชียร์ทีมอย่างปอร์โต้ไปได้เลยนะครับ ทีมที่ 2 ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างบอร์นมัธไปได้เลยนะครับบอร์นมัธก็ถือว่าชนะได้สักทีหนึ่งนะครับหลังจากเกมนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปชนะ QPR 1-0 นะครับเป็นการหยุดสถิติอันเลวร้ายของพวกเขานะครับที่ก่อนหน้านี้ไม่ชนะใครในลีกมา 6 เกมติดนะครับแต่เกมล่าสุดสามารถกลับมาชนะได้แล้วนะครับก็น่าจะเรียกความมั่นใจได้พอสมควรนะครับนักเตะตัวหลักๆในวันนี้นะครับโดมินิกโซลันกี้นะครับฟิลิกบิลลิงแกรี่เคฮิลนะครับก็จะเป็นนักเตะแกนหลักในค่ำคืนวันนี้เลยครับวันนี้พวกเขาเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนทีมอย่างคาร์ดิฟซิตี้ซึ่งผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่า 4 เกมหลังสุดนะครับคาร์ดิฟซิตี้ชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับผมจึงมองว่าทีมอย่างบอร์นมัธซึ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้แล้วนะครับวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับนักเตะตัวหลักๆก็อยู่กันครบก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับพวกเขาน่าจะเบียดเอาชนะทางคาร์ดิฟซิตี้ไปได้เลยครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างบอร์นมัธไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายที่ค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับเป็นบอลตุรกีคัพนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างกาเซียนเทปไปได้เลยนะครับเพราะผลงานของทีมอย่างกาเซียนเทปนะครับผลงานยอดเยี่ยมเลยครับโดยผลงานในบ้านนะครับไม่แพ้ใครในบ้านนี่มา 10 เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็แบ่งเป็นชนะไป 8 เสมอ 2 นะครับผลงานโดยรวมช่วงหลังก็ถือว่าไม่แพ้ใครมา 4 เกมติดต่อกันนะครับก็ถือว่าผลงานโดยรวมยอดเยี่ยมเลยครับทีมอย่างกาเซียนเทปนะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างบูซาสปอร์นะครับทีมในลีกาวันนะครับซึ่งผลงานช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีครับไม่ชนะใครมาแล้ว 4 เกมติดต่อกันแล้วก็ผลงานออกไปเยือน 6 เกมหลังสุดชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์ทีมฟอร์มแรงอย่างกาเซียนเทปไปได้เลยนะครับทีเด็ดของพวกเขาก็คือเกมในบ้านนะครับถ้ากับว่า 3 ทีมในวันนี้นะครับที่อยากจะให้เลือกเชียร์กันนะครับไล่กันมาเลยนะครับก็ทีมอย่างปอโต้นะครับบอร์นมัธแล้วก็ทีมอย่างกาเซียนเทปนะครับเอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของค่ำคืนวันนี้นะครับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับที่สำคัญครับกดติดตาม YouTube ช่องโฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนลาไปก่อนสวัสดีครับ